สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC วันนี้เรามาสวนหญ้านะคะ ผุนพ่ออุดตัดหญ้า สิมาตัดหญ้าค่ะ เอาบ่ลงติ อุ้ย เห็ดอีหยังล่ะนี่ โอ้ย เห็ดขี้ช้างตัวนี้ ท้องหาหยัง ฮะ เห็ดหยังล่ะนี่ โอ้ เห็ดปวก เห็ดปวก เบิ่งพี่น้อง พี่น้อง เห็ดปวกไง อู้ หลายดอกแฮงพี่ ทั้งพี่ พี่ ทั้งพี่หลายดอกแฮง พ่อใหญ่อูด เอามีดมานำ บู ปาด มาแล้ว มาแล้ว ได้ป่นแล้ว เด็กน้อย เด็กน้อยอย่าลุ่มเด้อ เห็ดปวก เห็ดปวกพี่น้อง เอามีด เอามีดมากลน จังซั่นเอาบ่ได้เด้อนี่ เออ สิว ไถ ทั้งพุ่นก็มี ไถออกเสี้ยว เออ นี่ นี่ก็แม่น
ตัวนี้แม่นบ่
ต้องดอกแข็งๆ เออ แม่นคือกัน เอ้ย คือแล้ว คือแล้ว เห็ดปวกใหญ่ออกแล้วพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง อู้ พี่ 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 ดอกหนึ่ง โอ้ย หมู่เจ้านี่เนาะ อุ้ย ออกเป็นหมู่เลยพี่น้อง คือหมานแต่มื้อนี้ นี่ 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 สองดอก สามดอก อันนั้นมาใส่นำแม่หมาสิ อันนี้ ไม่น่าใส่บ่ เออ ใส่หมวก หมาสิเคลียร์เบิ่งทางพี่กระพง นี่ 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 สองดอกนี่ เออ ตัง ตังสิซอยเก็บ เออ นั่น แม่นแม่น
เจ้าเก็บมื้อนั้นเหรอวะ เจ้าบ่เบิ่งดี
บ่ คนละหมู่ กำลังออกใหม่ตัวนี้ เอ้ย หมานแล้วพี่น้อง หมาน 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 เออ ได้ป่นแล้วเฮามื้อนี้ ป่นกินข้าวเช้าเลย นี่ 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 นี่ดอกหนึ่งคือกันนี่ เอ้ย บานหมดแล้วก็มี เห็ดปวกใหญ่
ดัง
เออ หมานบ่พี่น้อง หมาน หมาน นี่ หมานตัวเนาะ มันบ่ค่อยสิได้มีได้ล่ะ อันนี้เห็ดอีหยังดอกนี่ เห็ดปวกคือกัน
จะไปดึงหยังสั่นๆ
เอา ดึงได้อยู่
เอามีดมาหยังพอดี
บ่ บางอันมันเสียแล้วยากเนาะ
เอา ปุหมดเลย
โอ้ย มันเน่าแล้วตัวนั้น นี่ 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 สองดอก เบิ่ง เบิ่ง นี่
นี่ นี่ ซบหางหมู ซุปหางหมู
นี่สองดอก เก็บเห็ดนำกันพี่น้อง หมานคักเลยมื้อนี้ คือแล้ว คือแล้ว ได้แนวกินข้าวเช้าแล้ว
ดีเลย
ใส่นี่นะ บ่แม่น
มันเฒ่าแล้ว
บ่แม่น โอ้ย ถือดีๆ เออ นั่นเด้นั่น
นี่ นี่ มันกำลังออก
เออ คือแล้ว บ่ค่อยเห็นออกปานใดได้โดนๆ
ออกจุ่มๆ จังซี่
จุ่มๆ เออ ฮากอย่างยาวเลย เคลียร์เบิ่ง เคลียร์เบิ่ง ไม่เห็น คือแล้ว คือแล้ว
ใส่
อันนี้ก็หาคือกัน บ่มีแล้ว สิมาทางนี้เลย นี่ปลาใหญ่ เอาขยะมาใส่ไว้
หางหมู
เต็มเลยพี่น้องนี่ นี่แตกผู้ลูกพี่ลีนี่ก็แม่นได้นี่ กำลังสิออก
เอาซุปหางหมู
<laughs> ทอง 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 เออ นี่แตกนี่ค่อยๆ ว่าแม่นแท้ละนี่ บ่ทันพูนี่ แตกอยู่นี่ ถอย ถอย ตัง นี่ ตัวนึง นี่
ไอ้ นี่ นี่
นี่นะ มึงแตกๆ นี่ เคลียร์เบิ่งว่าเนาะ
ไอ้
นั่นเด้ นั่นเด้ นั่น โอ้ย หักแล้ว กำลังออก นี่ นี่ อันนึง นี่ นี่ โพนปวกพี่น้อง ให้เพิ่มงัดลงไปกัน
โอ้ย ซุปหางหมูไป
พี่ ปลานี่ นั่นนั่นนั่นตัวนั้นนั่น
ไหน
ดอกบักใหญ่เลยพี่น้อง อู้งามงาม งามคักเลย พี่เป็นตัวอยู่
โอ้
ดู คือหมานแต่ว่า
ใจเย็นๆก็ได้
ใจเย็นก็ได้
มันหางยาวเนาะ
ขายาวขนาดเลย โอ้ตัวนี้ดอกหลุด พี่น้อง หมานหมานหมาน เห็ดปวกไง
โอ้โห ขาตัวนี้ยาวทำไป
โอ้โอ้
โอ้ยเดี๋ยวสิไปดึงให้จัง
อย่าเก็บเนาะ
แล้วเราก็ด่าเขาว่าแล้วเขาเนี่ย โอ้นั่น
<laughs> อย่าเก็บเนาะ เก็บตัวเนาะพี่น้อง เป็นโพ่นปวก นั่น
เอาขาหมูใส่น้ำ
หมดแล้ว
ดีนะมันก็จะออกอยู่
เอาไว้ให้ เอาไว้ออกทีหลังนะมันพันแตก
เดี๋ยวมั่งไปแล้ว มาตัดหาง
นี่พี่น้องนี่ต้นนี้ก็มี
แรงแล้ว
แม่นบ่ ถ้าเห็ดปวกออกแรงคือว่าล่ะ อันนั้นก็เหยียบเห็ดกัน <laughs> วัยรุ่นนะ วัยรุ่นเหยียบเห็ด วัยรุ่นเหยียบเห็ดวัยรุ่นเหยียบเห็ดนั่น
เอาไปสูง
งามงามแฮง
ใส่
เคลียร์เบิ่งนะ
ไปไปไป
นั่นน่ะดอกนี่ยังสันอยู่หมู่นั้น ดอกซื่อๆหัว หัวหลุด นี่ทั้งเป็นหลาย ดอกมา ขาพี่น้อง ขาใหญ่แฮง ตัวนี้ขาบักเอฟเลย มีแต่งามๆเลย สาวโพนปวกเลย พอแล้วจะไปอันนี้
อุ้ย เอาออก มันสิเป็นโพนไง
อันเด่นนั่นขาหนึ่ง ขาวๆ
อยากได้อยู่ โอ้
เบิ่ง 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 ออก งามแฮง สะออนดอกเห็ด
เจาะปากเจาะ
นี่ หมันได้ละนี่ บ่ค่อยเห็น โดนๆเทื่อ
ปวกไง
ปวกไง
ยังกินดี ป่น
ป่นเนาะ หวานๆ
แตกออกครับ หวานมันสิแก่เลย
แก่ดอกพ่อมันแข็ง งามงามงาม โอ้ นั่นสองดอกตัวนี้ สองดอกพี่น้อง
ออก กินเป็นบ่เห็ด
หมานๆแล้วพี่น้อง ได้บักอย่างหลายเลย
ออก
เดี๋ยวเอาไปล้าง ป่น
ไก่มันมากิน ไก่ป่า
ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวอุ้มบุญ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ